นี่นะครับ เกมของเมืองกาญจน์วันนี้เป็นไงบ้างครับมาสเตอร์ครับ
ก็น่าเสียดายครับ เราก็มีโอกาสบุกยิงเยอะ แต่มันไม่เป็นประตูเองครับ ซึ่งเขาเก็บโอกาสได้ดีกว่าครับเรามีโอกาสทั้งยิงไกลทั้งอะไรต่างๆประตูเขาก็เซฟได้เยอะครับ เราก็พยายามเปลี่ยนแท็กติกหลายๆอย่างไปครับแต่ก็ ไม่สามารถทำประตูคืนได้ ก็ต้องไปตั้งลำกันใหม่ในบ้านครับ
ครับสำหรับตอนนี้ครับเมืองกาญจน์ครับ ในส่วนของการที่กลับไปเล่นนะครับได้วางแผนยังไงบ้างฮะวันนี้ได้เห็นรูปแบบการเล่นของลำพูนแล้ว
เขามีต่างชาติศูนย์หน้าสองตัวซึ่งอันตรายมากพอมีโอกาสแล้วเขาไม่ค่อยพลาดนะครับ ฮะ ของเราก็มีโอกาสพูดถึงโอกาสการทำประตูเราเยอะมากนะแต่ ความเด็ดขาดต้องไปแก้ไขเรื่องความเด็ดขาดของการในการทำประตู
ครับ ในส่วนของ Thaileague 2ในฤดูกาลหน้ามาสเตอร์ได้เตรียมแผนหรือว่าอะไรคร่าวๆไว้ยังครับ
ก็คงต้องคุยกับทางผู้บริหารก่อนว่าจะเป้าหมายของทีมปีหน้าจะเป็นยังไง ตอนนี้คือเป้าหมายคือเราได้ขึ้นไปเล่นT2แล้ว ส่วนเรื่องในการที่จะ สร้างทีมในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ต้องมีการประชุมกับบอร์ดบริหารว่าเราจะต้องการให้ทีมไปอยู่ระดับไหน แล้วก็ต้องใช้ผู้เล่นแบบไหน ต้องเอาบริหารทีมไงครับ
ฝากถึงแฟนเมืองกาญจน์ครับในแมตช์หน้าครับที่
ขออนุญาตนิดหนึ่งครับกองเชียร์ฝั่งทิศตะวันออกครับอย่าเพิ่งตีกลองครับเพราะว่าหรือว่าที่ไหนก็ตามครับ
ในแมตช์หน้าครับที่จะรับลำพูนครับฝากถึงแฟนบอลเมืองกาญจน์ครับ
นะฮะ นะครับอย่าเพิ่งตีกลองนะครับ
ต้องขอโทษด้วยวันนี้ที่มาแพ้ไปถึง 2-0 นะครับ
เพราะว่าการแข่งขันถึงแม้จะเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับยังอยู่ในช่วงของ
เราก็มีโอกาสยิงแต่เรายิงไม่ได้ ถ้าจะยิงได้สักลูกก็จะมีโอกาสได้เปรียบ แต่ไม่เป็นไรครับ มันยังไม่จบครับ เราก็จะพยายามทำงานกันหนักเพื่อที่จะไปเอาเก็บชัยในบ้านให้ได้ แล้วก็เราก็ยังตั้งเป้าหมายไว้ที่จะเป็นแชมป์ให้ได้ครับ
ครับผมมากครับมาสเตอร์ครับ